สวัสดีนะครับ เช้าวัน พฤหัสที่ 4 ธันวาคม 2568นะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับตลาดนัดโคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มื้อนี้งัวงามๆมีเข้าสนามอยู่นะครับ มื้อนี้แอดมินบ่ได้ขอเบอร์นะครับเดี๋ยวพายางไปอัปเดตราคาอย่างเดียวนะครับ ครับช่วงนี้ก็ งัวบ่นะครับงดข้ามเขตข้ามจังหวัดอยู่นะครับ เดี๋ยวขอเบอร์ไปเดี๋ยว จังหวัดอื่นโทรมาซื้อ นะครับ ช่วงนี้งดข้ามเขตนี่นะเดี๋ยวขอเบอร์ไปแล้วจังหวัดอื่นสิโทรมาซื้อ <laughs> นะลำบากแอดมินอีกนะครับ ไป นะ สนามเพิ่นกับนายสนามเพิ่นก็ประกาศนะครับ ควบคุมอยู่นะครับ งัวเข้าสนามพอสมควรอยู่นะครับ งัวเข้าสนามพอสมควรนะครับ ในห้อยในห่างกับยืนเบื้องหน้ากันนะครับ พอได้เล่มนะครับ เดี๋ยวมีเร่งกันนะครับ ยืนเบื้องหน้ากันมาแม่ๆนะครับ งัวหลายคนกับพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ ยืนเบื้องหน้ากันมาแม่ๆนะครับบ่ได้คุยหยังเสียงดังกันนะครับ มื้อเช้าร้อยเนื้ออ้วนๆได้ขายหลายตัวอยู่นะครับอ้วนๆ เหลือแต่งัวพ่อนะครับ งัวจอยวากิว14สัน วากิวนะครับผอมๆนะครับสูง140นะครับ ช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องเขาอยากซื้องัวเขามาซื้อนะครับมาเลือกเอานะครับอยู่ในสนามนะครับเอ็นบ่ได้ขอเบอร์ให้นะครับ เดี๋ยวขอเบอร์ไปแล้วเดี๋ยวจังหวัดอื่นสิโทรมาซื้อ <laughs> งดข้ามเขตอยู่นะครับ โอ้ นะครับ เวียดนามซื้อนะครับ ติดป้ายหมดเลย
สามแม่ลูกก็ใหญ่เอา
ไปย่างเหรียญไปนะครับ ถ้าย่างเหรียญไป ใส่ นั่นวะ 9,500 ได้ 9,500 บ่ได้เปิดราคากันอยู่นะครับ แม่ลูก แม่ลูก 30,000 แม่ลูก เปิดมา 30,000 นะครับ สูงนะครับ แม่สูงไทย 150 นะครับ 145 บวก 150 ลูกก็ 125 บวก 130 นะครับ 30,000 กว่ามานะครับ บรรยากาศกันเรื่อยๆ เอื่อยๆ นะครับ สาวโค้งๆ นะครับ สูง 145 บวก 14,000 14,000 นะครับ สาวจอยโค้งๆ นะครับ 145 บวกนะครับ ถ่าย 145 บวกนะครับ
เป็นไผ่ยากคันมุ่งวิธีนี่ละโห
ร้อยกลางๆ ได้ขายอยู่นะครับ
เขามาขายคือกันเลย นี่เขามาขายอยู่ก็
เขามาขายคือกันน่ะ
คือนั่นได้ปล่อยเชือก
เชือกให้แล้วเลย ดีครับ
ให้กัน 17,000
โอ้ย เขาตลาดดอก
ให้เพิ่นหลุดจากเพิ่นฮ้อง 17,000
เอางัวเมียมาขายฟังเบา
ไปตั้งแต่ 4,000
พ่อเราอยากได้ขาย อยากได้หลายเนาะ
จะแต่งงานหัวแต่หัว
หลายอยู่บ่เนี่ย
อะไรจะเอา
เอาเลยบ่ ก็ต้องรักหา
โอ้ รักหายืน
เพราะว่ามันเบียดหาเลยก็เจอ
บางอันซื้อมาหลายนั่น มาติดบางอันหลายนั่น มันซื้อมา 3,200 ถ้าซื้อเอาแตะกูนี่มันได้ขายแล้วเด้
นั่งเบิ่งหน้า นั่งคุยเล่นกันเด้อ ท่านนี่เพิ่นให้ราคากันอยู่ครับ แม่แยกลูกนะครับ นมไข่ๆ สูง 135 บวกนะครับ กัดก็มีนะครับ กัดแม่ลูกก็มีนะครับ มีสาวก็สาวเดียวก็มีนะ แม่อยากลูกครับ 13 13,000นะครับ 13,500 สูง145นะครับ สูง140นะครับ 13,000นะครับกัดบ่เห็นเจ้าของนะครับ เงียบเงียบมื้อนี้ฟ้าปิดนะครับ อากาศเย็นนะครับมื้อนี้ครับ อากาศเปลี่ยนแปลงดูดูนะครับ ทางนั้นก็ยืน คุยกันเล่นมอมเมียนะครับ บ่ได้เล่มกันไปไหนแต่ว่าเครื่องดื่มก็พอมีอยู่นะครับ คนมักม่วนก็ กินคือเก่า <laughs> ทางนั้นเพิ่นได้เล่มกันอยู่นะครับ จ่ายเงินกันแล้วนะครับ บางๆดอก
ยอดมาต่อให้เจ้าวันยอด เอาหลังเอาก้อนมาต่อให้ด้วย
สาวจอยๆสูง140บวกนะครับ14นะ ได้กันแล้วนะ14
เจ้าเนี่ยกินหลาย ต้นเรา
เอา หันไปทางใดหันไปมองใดนับเงินก็มีแต่ นะครับ บางๆนะครับ นะครับใบซื้อขายก็18ก็มีอยู่นะครับ ใบซื้อขายบ่ได้นั่นเอานะครับ18นี่ 18,000 16,500นะครับ 18,000 16,500เบิ่งนี่ใบเพิ่นนะครับ จ้อยๆน้อยๆก็ 7,000 7-8,000 <laughs> นะครับ งัวผอมงัวสูงก็หมื่นหมื่นน้อยๆหมื่นแค่แรกได้ขายอยู่นะครับ พอได้เล่มกันอยู่นะครับ ร้อยนี่ซื้อกันหลักพันนะครับ แม่สาวสูง140นะครับในห่างเนื้อให้14นะครับ ตัวผู้นี่ครับ เพิ่นก็เปิดให้หลักสองอยู่นะครับนะครับ ตัวผู้นะครับสูง135บวกนะครับ งัวไทย เปิดให้หลักสองอยู่ บักผู้นี่ 25 25ในห้างให้25นะครับตัวนี้นะครับ 25,000 ซั่นนะขาดตัว งัวงามๆกับพ่อมีอยู่นะครับนะงัวงามก็หลายตัวอยู่นะครับ ช่วงนี้อยากได้ก็ นะครับ มาย่างเบิ่งเอารถนะครับอยู่ตลาดนะครับ เดี๋ยวขอเบอร์ไปเดี๋ยวจังหวัดอื่นสิ โทรมาซื้อนะ <laughs> เดี๋ยวจังหวัดอื่นสิโทรมาซื้อนำนะครับ ปีหน้าได้อพี่น้องนะครับ ผู้ใดอยากได้เบอร์เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวแอดมินขอให้นะครับปีนี้ชะลอไปก่อนนะครับ ปีนี้ก็เบิ่งบรรยากาศไปก่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินเช็คราคาให้นะครับ เช็คราคา ไปเรื่อยนะครับนี่นะครับร้อยนี่ ในห่างให้แค่14มัน นะครับ130บวกนี่ตัวนี้นะครับในห่าง ให้14ซั่น <laughs>
ขาดทุนอยู่500ไปเลย ลูกเมียบ่ได้ใส่ต้องขาดทุน500เนาะ
เป็นตองงัวงามกัน เปิดราคาอีกจักบาท26เปิดให้กัน26งัวงาม ครับบ่ทันได้กันนะครับ26เปิดมา26
ตั้งไว้ลูกน้อง
เอาทางนั้นกันได้กันอีกแล้ว โอ้นับเงินมีแต่นับเงินบางๆนะครับ ครับ นับเงินมื้อนี้ในห้อยในห้างมีแต่นับเงินให้กันมีแต่บางๆนะครับ ร้อยใหญ่กับนิ่งนะครับ ร้อย 20,000 ร้อย 30,000 นะครับ ร้อย 20,000 30,000 เนี่ยนิ่งนะครับ นิ่งมันนี่นะครับ บ่มีผู้ใดถามเลยนะครับ เวียดนามก็ซื้อแต่ร้อยหมื่นนะครับ หมื่นน้อยๆ 15,000 16,000 นี่นะครับ 20,000 กว่าก็ได้ขายอยู่นะครับ งัวเนื้อนะ งัวนี่ร้อยใหญ่มันเปิดจักบาทเนี่ยร้อยใหญ่ มันได้ราคาร้อยใหญ่อยู่นะครับ